ไม่ใส่กางเกงในไงจ๊ะ
มันมีความห้อยมากเลยนะ
อ๋อโอเคเห็นไข่กู
ได้ออกจากบ้านแล้ว
ได้ออกจากบ้านแล้ว
ข้าวผัดหมู
Hello neighbor สวัสดีค่ะ อ๋อ
เฮ้ย
ยืนรอ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณตาค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่า ขอต้อนรับคุณป๋อมแป
เย
มสู่รายการ
้
road ทิพย์ นะคะ รายการที่จะพาคุณไป road ทิพย์ แบบทิพย์ทิพย์แคมปิ้งแบบหยอกหยอก
แบบหยอกหยอก
ปล่อยใจจอยๆ แต่วันนี้เราจะไม่ได้หยอกแล้ว เราจะพาออกไปข้างนอกจริง
ได้ออกจากบ้านแล้ว
ได้ออกจากบ้านแล้ว
แล้วรถบ้าน
ๆ ไม่
ที่ปกติและเต็นท์ที่ปกติ
ฉันพูดจริงๆ ถ้าเราไปรถบ้านหรือไปรถเต็นท์อะไรตอนนี้เราจะตาย เพราะมันร้อน เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวที่เย็นๆ
อ๋อรู้ละปกติปกติเพราะถ้าได้เห็นเนี่ยก็จะมากับรถบ้านแต่วันนี้มากับรถ
ใช่
toyota
ใช
ที่อ๋อแล้วเราก็เอาบ้านพกพาไปก็คือหลังเล็ก
่ ไม่ใช่นั่นนั่นศาลพระภูมิ
ทางด้านนี้
เราไม่ใช่แมว
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ ฉันจะเป็นคนขับรถในวันนี้เองเพราะว่าเรารัก
ได้สิคะ
Fortuner ด้วยความที่ว่าตอนที่กลับมาจากเมืองนอก รถคันแรกที่ซื้อมาก็คือ Fortuner
ฮะ
ขับเป็นรถคันแรกเรามี Fortuner รุ่นหนึ่งถูกป่ะพี่เปิ้ล
ใช่รุ่นหนึ่ง
ก็คือขับ Fortuner มาเจอกันเว้ยรุ่นเดียวกันเออ
หรอ อุ้ย
พอรุ่นใหม่เราก็เพิ่งรู้ว่าเอ้ยพอเขาอัปเกรดมาขนาดเนี้ยขับง่ายเลย
<laughs>
ขับแบบไม่ได้รู้สึกว่าเป็นรถแบบเหมือนรถใหญ่อะนึกออกปะขับเบาสบายขับง่ายดีอะทำไมถึงไม่ขับรถไหนเล่าดิ
เออ ไม่รู้กลัวเออแบบ
แต่คุณก็คือคุณ
แต่ว่าขับได้แต่ว่าเวลาขับเวลานั่งอยู่ตรงเนี้ยหลังพวงมาลัยเราจะเหมือนอึดอัดอะ
ใจเออเข้าใจ
คือขับรถเป็นปะ
ก็คือไปเรียนขับรถมา
น้องไปนั่งอยู่ในรถตอนที่เขาขับเรียนขับรถมาทีนึงอะ
คือคือ เออ
หรอ
ใช่ใช่ฉันไปกับโอปอไง
อ๋อใช่แล้วก็แล้วก็ไม่เอาแล้วจำได้
อ๋อคือเรียนมาแล้วแล้วขับได้
ใช
ว่าลอง่กรีดกรีด ขับได้แต่ขับได้ไม่ดี
ทำใบขับขี่แล้วสองรอบ
ทำไมขับขี่สองรอบไปสอบจริงจังเลยนะมีถ่ายรายการไว้ด้วยขับวันแรกก็คือพาไปออกนี่เลยจ้ะถนนใหญ่และ
อืม
น่ากลัว
ถนนใหญ่ที่พาไปออกก็คือถนนกาญจนาภิเษกจ้ะ
อุ้ย
ที่มีทั้งหมดสิบเลนค่ะ แต่ว่าก็คือได้ใบขับขี่มาปุ๊บ สามวันกระเป๋าตังค์ก็คือหายไปทั้งใบเลยจ้ะ
ทำไมอ่ะ
แต่ก็จะไปทำบัตรมาทั้งหมดใหม่รวมไปถึงใบขับขี่ด้วยพอได้ใบขับขี่ใบที่สองมาก็นี่วันนี้ไปทำใบขับขี่ไปโชว์เจนนี่นี่นี่อุ้ยหลุดมือหลุดมือหล่นลงไปข้างล่างเป็นท่อระบายน้ำ
อ่า
เป็นตะแกรงท่อระบายน้ำอะหล่นแล้วมันก็ไหลแบบไหล
เออ
ไหลไปต่อหน้าต่อตา
ไปต่อหน้าต่อตาทางเราก็เลยพบว่าทางจักรวาลเราคงได้
อืม
ได้บอกแล้วว่า
<coughs> แทงเรื่องมาแล้วแหละว่า
อยากขับเลย
อันนี้ไม่ใช่ที่ของเธอแต่ว่าเรื่องของรถ
อืม
toyota เนี่ย แม่เขาก็แทงเรื่องมานะ
ว่า
วันเกิดปีที่แล้ว
เออใช่คุณซื้อนี่
วันเกิดอยากได้อันนี้ได้ไหม แล้วก็ส่งลิงก์มาแล้วก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นกระป๋องกระเป๋าเป็นของแต่งบ้านใดๆใช่กดก็ไปดูอ้าว
เออเออเออ สักนิดสักหน่อย
toyota ยาริส เลือกสีชมพูมาด้วยนะเลือกสีชมพูมาด้วยนะ
แล้ว แล้วแม่ไม่ขับรถไม่ใช่เหรอ
แม่น้องสาวขับแบบน้องแม่บอกว่ารถคันเก่าน้องมันไม่ค่อยดีแล้ว
อ๋อโอเคโอเค อ่าอ่าอ่า
เออห่อใหญ่มากเลยนะ
อืม
จากกระเป๋า
แต่ก็ ใช่แต่ก็อ้าวแต่ก็จัดไปเพราะช่วงนั้นไปติดพันลูกชายเต็นท์รถอยู่คนนึง
แต่ก็จัดไป โอเค <laughs> เดี๋ยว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 แล้วยังไงตอนให้แม่ก็ได้ข่าวว่าโป๊ะแตก
<laughs> ก็ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์
อ่า
อ่าพอวันเกิดแม่ปุ๊บก็มีรถไปจอดหน้าบ้านปีนๆแล้วก็ของขวัญครับเพราะตอนนั้นนี่ไม่อยู่ตอนนั้นอยู่หัวหิน
อ่าให้ ของ อ่า
อืม
บอกป้าเป็ดป้าเป็ดเขาจะเป็นคนครัวกับเต็นท์รถให้
ป้าเป็
ถูกต้องป้าเป็ดในตำนานป้าเป็ดก็จะเป็นคนโคกับเต็นท์รถให้
ดในตำนาน อ่า
นั่นแหละปรากฏว่าถึงเวลา <laughs> ก็คือว่าเอาไปให้โทรไปบอกแม่อ้าวยังไงเนี่ยได้แล้วเซอร์ไพรส์มาอ้าวเซอร์ไพรส์ได้ละเป็ดเขาบอกมาตั้ง
อ้าว
ตั้งหลายวันแล้วเอารถมาส่งเยคุณนายเป็ดเขาก็โทรไปถามกับน้องสาวว่า ซอยในบ้านนี่เอารถเครนเพื่อจะไปส่งรถได้ไหมคะ ส่งรถอะไรคะอ้าวอ๋อพี่ผมเขาไม่ได้บอกเหรอว่าเขาจะซื้อรถมาเซอร์ไพรส์หนูดูไปบอกว่าอย่าง
เขาไม่ได้บอกไงป้าเป
จะบอก
นี้เออ็เนอะ
ดเขาเซอร์ไพรส์ไง
จบเลยค่ะ
เออผมแบบร้องไห้บ่อยไหมในชีวิต
ไม่บ่อยไม่บ่อย
เป็นคนไม่ค่อย emotional มะ
เป็นคนไม่ค่อยเอางี้เป็นคนไม่ค่อยร้องไห้กับเรื่องเสียใจแต่จะเป็นคนชอบร้องไห้กับเรื่องประทับใจ
อ้าวเรา อ๋อ
อืมอืม
ดิฉันจะร้องไห้กับการยืน standing ovation ในการประกาศผลรางวัลออสการ์
อะไรอย่างนั้น
ซึ่งกูยังงงอยู่เลยว่า
กูร้องทำไม
เขาไม่ได้มอบรางวัลให้กู <laughs> แต่จะแต่แต่จะชอบอะไรอย่างนี้
คือช่วงโควิดเราก็คิดว่างานมันน้อยจังเลยเนอะเราก็เล่ยคิดว่าเอาล่ะเราจะไปรวยทางหุ้นกันแล้วเราก็รวมตัวกันมีใครบ้าง
ใช <coughs> มีคุณจ๋า มีพี่โอ๊กมีน้องโอบแล้วก็มีปุกกี้
ปุกกี้ ก็มีป๋อมแปม
ปุกกี้นั้นถึงกับเปลี่ยนชื่อตัวเองเลยว่าสวยด้วยหุ้น
สวยด้วยหุ้นเออใช่
อะไรวะ <laughs> สวยและรวยด้วยหุ้น
เออเออเราก็เลยไปขอแบบว่าให้มีคนมาสอน
แนะนำใช่ซึ่งตอนแรกอะตั้งใจจะเป็นแค่อาจารย์เป็น
ออนไลน์ เออเออเออ
อืม
อาจารย์ที่ก็สอนวิชาเศรษฐศาสตร์หรืออะไรอย่างนี้
อ่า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 
บอกว่าคนที่ได้มาเนี่ยเหมือนเป็นตัวหลักตัวใหญ่
อืม
เป็นตัวใหญ่ตัวโตของ
ของ ใช่
ของสถาบันการเงินอันท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่ง
ท่านก็ลงให้เกียรติมาสอนเองเลยไม่คิดเงินด้วยบอกว่าคิดตังค์เถอะไม่คิดครับอยากจะให้ได้รู้จักเรื่องนี้เพื่ออะไรอย่างนี้ใช่
เออ ไม่คิด เขามี passion มากนะ
เขามี passion ในการสอนเขาตั้งใจสอนมากเรียนมาได้สี่ที
และ
หันมามองหน้ากันมึงเขาสอนดีมากเลยนะแต่พวกเราไม่เข้าใจอะไรเลยอะ
ใช่ พวกเราคิดว่าพวกเราทำงานต่อไปเถอะ
นี่ตกลงคอที่ล้มไปแล้วเหรอ
ใช่ ใช่ ก็คือมีอยู่คนหนึ่งคือแบบทุกคนแบบทุกคนเรียนแล้วแบบคือนั่งเรียนแล้วแล้วมันลอยแบบตามันลอยเพราะว่ามันไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ
ไม่มีใครเรียนเลยเว้ย มีวันหนึ่งคนสอนมากกว่าคนเรียนคือมีปุกกี้คนเดียวอ่ะแล้วคนสอนสองคนน่ะแล้วทุกคนหายหมดเลยเว้ย
คือตอนแรกเรากะว่าแบบเราเรียนรู้เองเพื่อที่ว่าสมมติเราไปอยู่ริมทะลงทะเลเราเปิด
ก็นั่งเปิดเบาะ
เราเปิดแล้วอุ้ยตายแล้วไล่ดูแล้วก็อ่าอันนี้
พอร์ต นั่งดูพอร์ตหุ้นอะไรเงี้ยสวย
อันนี้น่าสนใจกดซื้อไปดีกว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ๆไม่สุดท้ายก็คือ
ไม่ค่ะก็เลยฝากว่าเออน้องแพรกันพี่ฝากหนูดูให้พี่เลยแล้วกันค่ะไม่ต้องสอนค่ะ
เขาไม่คิดค่าสอนหรอกแต่เราโอนเงินทั้งหมดที่เรามีให้เขาไปเลยเว้ย
ใช่
ชอบการจัดกระเป๋าไปหัวหินของคุณ
ก็เหรอก็คือว่าช่วงบวชอะโควิดมันกำลังแบบ
พีคๆเลยในกรุงเทพอ่ะ
พีคเลยก็เลยคิดว่ามันยังมันยังไม่เข้ากรุงเทพดีกว่าไปหัวหินดีกว่าเพราะว่ามันมันใกล้ด้วยราชบุรีกับประจวบตรงนั้นนะมันแป๊บเดียวมันชั่วโมงเดียว
อ่า
อืม
ไม่ได้ไม่ต้องวนเข้ากรุงเทพมา
ก็คือไม่วนเข้าเมืองเลย
ใช่ซึ่งในกระเป๋าที่มีที่พกไปอ่ะ ก็คือมีชุดที่เราใช้ลาสิกขา
สีขาวชุดนั้น
ซึ่งเป็นเสื้อจะเป็นตัวเดียวกับที่ตอนใส่บวชด้วยตอนตอนปลงผมแล้วก็มีเฉพาะอีกชุดหนึ่งเป็นจีวร
เออ
จีวรที่
มีอยู่แค่นั้นจริงๆเราก็ตัดสินใจไปหัวหินด้วยชุดสองชุดนั้นแต่ว่าได้ข่าวว่าตอนอยู่หัวหินนะคุณ
ที่ มีอยู่แค่นั้นจริงๆ ด้วยถูกต้องก็
develop
ทำไมจ๊ะ
นิสัยหนึ่งอย่าง
ไม่ใส่กางเกงในไงจ๊ะ
เอ้ยได้ด้วยเหรอ
วันนี้ผมว่าคนที่นู่นอ่ะแบบแต่ก็ไม่รู้ว่าทุกคนหรือเปล่าแต่อย่างอย่างอย่างกวนเพื่อนที่แบบทำที่เขาทำร้านอะไรอย่างเงี้ยเขาส่วนมาก
แล้วเธอรู้ได้ไงว่าเขาไม่ใส่
ก็เมียมันมาเล่าให้ฟัง
โอเคอ่ะ
ก็ดิฉันซักผ้าเองกับด้วยมืออ่ะซักแล้วก็
เออ
อ่ะ
ตากซักแล้วก็ตากอย่างเงี้ยแต่มันมีกางเกงในมันก็จะทำให้เพิ่มภาระได้
เพิ่มภาระ
แต่อยากรู้อันนี้ว่า feel ที่เวลาไม่ใส่เป็นยังไงบอมแบบ
ค่ะ ก็เย็นเย็น
อยากรู้ว่าเหมือนมันเหมือนกันหรือเปล่า
มันก็เหมือนใส่กางเกงนอนอ่ะ
แล้วทั้งวันหมายว่ามันมัน
พี่เปิ้ลมีปัญหา
ไม่เพราะพี่เคยหมายว่าพี่อะลองว่าเออไม่ใส่ดูอย่างเงี้ยเอาแค่แบบว่ากางเกงในมันเปียกอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วก็ไม่ได้ใส่กางเกงในทั้งวันอย่างเงี้ย มันมีความห้อยมากเลยนะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าเหมือนมันจะเป็นไส้เลื่อนได้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เออมันแบบมันไม่สบายตัวเลยสงสัยว่าคนที่แบบไม่ใส่กางเกงใน
อ๋อ แต่ว่าก็ตรงนู้นกางเกงนั่นแบบก็จะเป็นกางเกงยางยืดหรือ
อ๋
เออ
กางเกงสำหรับแบบ
อ
กางเกงออกกำลังกายกางเกงที่มีเชือกผูก
อืมอืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่า
แล้วก็ได้ข่าวเออได้ข่าวว่าก็มีเหตุการณ์ประทับใจเกิดขึ้น
ก็ไม่ได้ ก็นี่แหละด้วยความที่ติดนิสัยแบบไม่ค่อยใส่กางเกงในมันก็มันบางทีฉันก็คือเมื่อยไงแบบมันมีแม่
เออ
therapist คนหนึ่งก็จะแบบเขานวดดีมากกดเส้นกดอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
นอนคว่ำกดนอนกดเสร็จนอนหงายนะคะเขาก็นวดบ่านวดอะไรเงี้ยแล้วก็นวดเท้านวดแล้วเราก็ยกขาเราขึ้นมาเพื่อที่จะดันอย่างเงี้ยพอก็ยกขาเราขึ้นมาเราเห็นเลยว่าเขามีจังหวะเจอกอะแบบ ยกอ่านะคะยกขึ้นอุ๊แล้วก็เราอุ๊ แล้วก็แล้วก็ยกต่ออย่างเงี้ยกูก็เอามันจะโอเคเห็นไข่กูแน่ๆยกขามันยกอย่างเงี้ยมาเรานอนอย่างเงี้ยเขาก็จับแล้วก็ยก อ๋อโอเคเห็นไข่กู
แต่ตอนที่ไปอยู่หัวหินก็คือชอบไหม
ชอบมาก
สามเดือนเนาะจริงจังเหมือนกันเนาะ
จริงจริงๆไม่ใช่สามเดือนรวมจริงๆคือหกเดือนเลยคุณจ๋า
ตาย เอาละค่ะ เราก็มาถึงที่ที่เราจะมาแคมปิ้งกันวันนี้
ดีค่ะ
ก็คือ Toyota Alive เป็น Lifestyle Community แห่งใหม่ อยู่ตรงบางนากมสาม คือถ้าขับผ่านเห็นแน่นอนเป็นตึกแบบว่าใหญ่โตโออาสวยงาม
ค่ะ
ข้างในก็คือมีอีก
สวยงาม
สาม ตึกกับอีกหนึ่ง outdoor zone แล้วก็
อืม
ค่ะ
มีกิจกรรมเยอะมาก ถ้าไม่ใช่ลูกค้า Toyota คนทั่วไปใช้ได้ไหม ได้ ใครก็ใช้เดินเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่ามันมีพื้นที่สำหรับทำอะไรบ้าง
อือฮึ
แต่ที่แน่ ๆ ก็คือตรงเนี้ย
เป็นโชว์รูม
ถ้าเออเป็น
ใช
เนาะ
โชว์รูมรถ
่
แล้วก็ต่อไปเขาก็จะมีการแบบว่าสามารถไลฟ์ต่างๆได้
อ่าใช่
เราก็สามารถที่จะดูได้อีวงอีเวนต์แล้วก็ข้างในเดี๋ยวมีอีกเยอะมาก
อือฮึ เพราะพี่อะตื่นเต้นมากเพราะว่าเราเพราะเราเป็น
พี่ตื่นเต้นมาก
เอฟ ซี Toyota เพราะบ้านเรา
ใช่
Toyota เยอะมากแล้วพี่ชอบมาก
ใช่ ใช่
แล้วพอมาเสร็จปุ๊บมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆพี่แอบเห็นรถไฟฟ้าด้วยแหละ
เขาแบบว่าถ้าสมมติใครขับรถไม่เป็นก็เข้ามาได้
คือมันก็เหมือนเป็นโรงเรียนสอนขับรถ
เออ
อืม
และมีโซน outdoor ด้านนอกเนี่ยก็คือเป็นสามารถไป test drive แบบออฟโรดก็ได้ หรือว่าแบบบนถนนก็ได้ แล้วก็เนี่ยก็คือเรียนตรงนี้สอบใบขับขี่ได้ด้วย
สอบใบขับขี่ได้เลยตรงนี้
โอ้ยเจ๋งอะ
ถอยหลัง
เออ
โอเค
นี่เขานี่เขาฝึกเลย
ให้มองกระจกสามเหลี่ยม
ใบที่สามต้องมาละ ใบที่สามต้องมา แต่เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างใน เพราะว่าเขามีอีกหลายตึก เดี๋ยวเราต้องเริ่ม เริ่มเลย เดี๋ยวไม่ทัน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สุนะคะ คุณสุรศักดิ์สุทองวันรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Toyota มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
วันนี้ขออนุญาตโอ้โหย่อไหว้ขนาดนั้น
อ๋อสวัสดีครับ
ย่อไหว้งดงามนะคะ วันนี้ก็เลยขออนุญาตมา
เยี่ยมชม
ชม
อ่ายินดีครับ
Toyota Alive เป็นแบบแบบมันมันคืออะไรคะพี่สุ
ยินดีครับ Toyota Life ก็เป็นเราพยายามสร้างตรงนี้นะฮะเป็นจุดศูนย์รวมระหว่างคนทั่วไปนักศึกษาลูกค้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็พันธมิตรของเราเนี่ยสามารถมาใช้พื้นที่ร่วมกันได้เรา
ค่ะ หมายความ
อันนี้
ครับ
ว่าใครก็สามารถเดินเข้ามาใช้ได้
ใช่เราอยากจะใกล้ชิดกับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะ
อ่า
closer to customer
ตึกใหญ่มากแล้วก็มีหลายตึกด้วยเดี๋ยวพา
ใช่
เยี่ยมชมหรือแนะนำนิดนึงไหมฮะว่า
ได้ครับยินดียินดี
นะคะ
มีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
อันนี้คือตึกแรกตึกหนึ่ง
ตึกแรกนี่เราตั้งชื่อว่าเป็น Toyota Alive Space เป็นจุดที่ลูกค้านะครับ ทุกวัตถุประสงค์นะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากมามองว่ามี product อะไรใหม่
อ่
ฮะ
นะครับเราก็มีพื้นที่โชว์
า
เราเรียกว่าเป็น showcase สำหรับรถยนต์นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราจะใช้ระบบออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
สมมติอยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศแต่ว่าอยากจะเปิด
ก็เปิดออนไลน์เข้ามา
ก็เปิดดูได้
ดูว่าตรงนี้มีอะไร
ครับ
อ๋อ
อ๋อตรงยกพื้นนั้นเอ่อมาแสดงคอนเสิร์ตเล่นได้ไหมคะเห็นไหม
เรา
อ๋อยินดีเลยครับ <laughs> ยินดีได้ครับ
ด้านหลังมีจงมีจอ
เออก็ดีนะ
เราเราสามารถปรับเปลี่ยน
เออ
flexible ทำ
ค่ะ
ทำกิจกรรมได
กิจกรรมได้ตามที่
้
นั่นเอง
อ่า โอเค
แล้วก็พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับเรามีคนดูแล
ฮะ
ก็จะเป็น Toyota Pretty
อ่า
นะครับทั้งพื้นที่ทั้งหมดนี้เรา Toyota Pretty เราจะมาคอยดูแล ก็เริ่มต้นจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็น Connected Showcase ด้วยวิสัยทัศน์ของท่านประธานมิสเตอร์โตโยดะนะครับ
ค่ะ
ก็มองว่าในอนาคตเนี่ยเราคงไม่ใช่เป็นผู้ผลิตรถยนต์อีกต่อไป เราพยายามต้องปรับให้ทันกับกระแส disruption นะครับเพราะฉะนั้นดิจิทัลเนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง ตัวเราเองก็พยายามจะปรับการทำงานโดยการมุ่งเน้นที่ไปสร้างผลลัพธ์ให้กับลูกค้าผมมีอันนึงอยากจะแนะนำก็คือว่าเราตั้งใจพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของคนรุ่นใหม่
ค่ะ
เข้ามาดูแนวคิดของเราลูกค้าที่ใช้ telematics มีโทรศัพท์มือถือมีรถยนต์เนี่ยอาจจะมีบริการคิดไอเดียใหม่ๆออกมาได้เราก็เปิดพื้นที่นี้ให้เข้ามาเสนอแนวคิดมาเป็นยูนิคอร์นให้เรา
อ๋อเป็นนี่ไงพันธมิตรระดับยูนิคอร์นกับเรา
ที่กำลังอ่านที่กำลังมองอยู่ ค่ะ
เพราะในอนาคตทาง Toyota เราคงไม่ผลิตด้วยตนเองทำทุกอย่างด้วยตนเองเราก็จะหา partner มาช่วยกันสร้างประสบการณ์ในการใช้รถแล้วใช้ชีวิตให้กับลูกค้านะครับ
เจ๋งมาก
แสดงว่าสำหรับน้องๆหลายๆคนอย่างเช่นช่วงนี้สตาร์ทอัพมันกำลังรุ่งเรืองเนี่ย
เออ ใช
หลายๆค่นที่มีไอเดียใหม่ๆ
ใช่
เจอ insight เจอ pain point บางอย่างที่รู้สึกอยากจะแก้อยากจะเปลี่ยนถ้ามานั่งคุยแล้วอุ๊ยมันไปด้วยกันได้ใน
ก็เข้ามานั่งคุย
Toyota ก็ยินดี
อันหนึ่งนะครับเราเราคิดว่าทางผู้หญิงเนี่ยใช้รถถ้า
ฮะ
ค่ะ
รถเสียเนี่ย จะทำยังไง
ทางเรากรี๊ด
โธ
ลากรถลากหรือว่าเรียก Grab หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เรียกสามี
อ่านะครับเรามีก็คือว่าเนื่องจากระบบของเราเนี่ยเราก็จะทำซอฟต์แวร์ขึ้นมา
ค่ะ
ลูกค้าก็สามารถบอกว่าเขาอยู่ไหนหน่วยงานที่เป็นคนติดตาม call center เนี่ยก็จะคอยดูแลให้ว่า
ให้ปลอดภัยด้วยรีบมาถึงได้เร็ว
บริษัทบริษัทรถลากมาถึงหรือยังแล้วเกิดอะไรขึ้นไหมแล้วเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ระบุไว้ไหม
โอเค
ก็คือตามช่วย
อะไรเงี้ย
แทนที่แทนที่คุณผู้หญิงจะรู้อยู่คนเดียวแล้วก็จัดการทั้งหมด
ดูแล ใช่ ก็เหมือนมีคนช่วยคอยมอนิเตอร์เราไปด้วย
center ของเราก็จะ ดีจัง
เอออันนี้ดีมากจริงๆก็คือครบวงจรมาก
นะฮะ
ผมคิดว่าน้องๆหลายคนก็จะคิดได้แล้วก็
อ่ะ ค่ะ
อาจจะมาเสนอแล้วก็มาพัฒนา
ค่ะค่ะ
อันนี้ดีมากเลยเนอะอะถ้าน้องๆคนไหนมีไอเดียดีๆนะพี่ก็รู้สึกว่ามันก็มีเวทีให้คุณได้ได้แสดงออกแล้วล่ะ
ฮะ ค่ะ
นะคะไปทางไหนต่อคะ
ถัดไปก็จะเป็นพื้นที่อันหนึ่งเราเรียกว่าเทคโนโลยี showcase ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีรถไฟฟ้ามีการเคลื่อนที่เร็วมาก
ค่ะ ค่ะ
อย่างวันนี้ตัวนี้คือรถ
อันนี้สนใจมาก
บีซีโฟร์เอ็กซ์ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกนะครับที่เรานำนำเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการนำเสนอ
เทคโนโลยีใหม
เทคโนโลยีต่างๆเพราะ
เทคโนโลยีใหม่
่ๆ
ฉะนั้นนักศึกษาหรือว่าบุคคลที่สนใจเรื่องพวกนี้หรือ partner
ค่ะ
ๆอ่า
วันหนึ่งข้างหน้า partner อาจจะสนใจว่าเอ๊ะฉันมีอะไรมาเสนอไอเดียก็มาใช้พื้นที่นี้โชว์
โอเค
นี
แล้วก็ได้คุยกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายจะได้เป็นการทำการวิจัยการตลาดไปด้วยนะครับ
่ ดีมากดีมากๆเลยทีเดียวอ่ะไปต่อค่ะ
ที่ตรงนี้นะครับเราพยายามจะทำให้เป็น co-working space คนรุ่นใหม่อาจจะมานั่งทำงานอยู่ใกล้บ้านบางทีอยู่บ้านคิดอะไรไม่ออกทีนี้เราก็เปิดให้นั่งใช้งานฟรี
ดีจัง ก็ first come first serve
ส่วนส่วนคน ที่ต้องการประชุมเป็นเรื่องเป็นราวเราก็จะมีพื้นที่ด้านหลัง
ให้จอง
มีห้องประชุมอะไรจองอันนี้อาจจะมีค่าใช้จ่าย
อ่าแล้วอันนี้อันนี้คือสตูดิโอเหรอคะ
อันนี้คือสตูดิโอที่เราเตรียมมาให้กับทางยูทูบเบอร์ media สื่อ
อ๋
อ๋อ
อยากรีวิวเสร็จแล้วยังไม่ทันใจ
อ
ถ่ายจากตรงนี้ได้เลย
รีวิวในนี้เลยครับ
ใช้ตรงนี้ได้เลยมีไฟมีก็
ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดนี้เราเตรียมไว้ให้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ตัดต่อ
โอ้ดีจัง แสดงว่าอันนี้ถ้าเกิดจะไปประกวดนางงามขอยืมไปใช้ในรอบตัดสินได้ใช่ไหมคะ
ได้ในรอบตัดสินที่จะต้องไม่ได้ยินเสียงคำถามของคนอื่น
จะได้แทนที่จะใส่อันนี้
แล้วไม่ต้องออกมาอีกเลยนะคะ <laughs> ข้าวผัดหมู
<laughs> เอาไปเล่นเกมใบ้คำก็ได้
นี่มันรายการมาสำนักปะเนี่ย
ออกมาค่ะออกมา
ตึกต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตึกที่เราเรียกว่า Live Alive Toyota Live Alive เป็นพื้นที่ที่จัดงาน
Live Alive อ่า
เรามีฮอลล์ขนาดใหญ่ ห้าร้อย คนก็สามารถ
คือมาจัดงานได้
มาจัดงานเครื่องเสียงระบบวางไว้อย่างดี Toyota เองก็จะจัดงานเปิดตัวสินค้าที่นี่ นะครับแล้วเราก็จะมี Wellness Center ก็จะมีจิมนะครับ
มี Wellness Center ด้วยจ้ะ
มีที่ออกกำลังกายมีทรีทเมนต์อาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมก็มานั่งนวดนวดผ่อนคลาย
เราสามารถเข้ามาออกกำลังกายที่นี่ได้ด้วยเหรอคะ
ครับก็มาเป็นสมาชิกได้ครับ
อ๋อ
อีกพื้นที่หนึ่งนะครับเราก็จะมีอีกพื้นที่ตึกถัดไปก็เราจะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Toyota Alive Place นี่จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวนิดนึง
ค่ะ
ก็เป็นพื้นที่ของทีมงานการตลาดของ Toyota เราจะอยู่ที่นี่
อ๋อ ก็เหมือนเป็นออฟฟิศของ Toyota
เราก็จะสร้างแนวคล้ายๆกับที่เห็นเนี่ยนะครับคือมาแล้วไม่รู้สึกว่ามาออฟฟิศ
ค่ะ
อืมค่ะ
จะสบายๆมีต้นไม้มีอะไรนะครับก็จะแนวเป็น Smart Office
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สุมากนะคะ
นะ
ที่อนุญาตให้พวกเรามาเดินเล่นแคมปิ้งกันอยู่ในนี้ แต่เดี๋ยวจะขออนุญาตเดินดูพื้นที่อีกสองตึกด้วยนะคะ
ก็ยินดีครับยินดีต้อนรับทุกเวลานะครับ
ฝาก
ขอบคุณมาก
ยินดีครับ
ขอบพระคุณ
ครับ
ค่ะ
นะฝาก
ผมครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่สุแสดงความคิดถึงถึงพี่ไฮแล้วก็พี่กับ
ไม่ใช่คนละสุกันนั่นคนละสุกัน
คนละสุนะคะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูตึกนู้นกันค่ะ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
พวกเราแฟนโตโยต้าทุกคนค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ใน
Amphitheater หรอ
amphitheater นี่ไงฉันบอกแล้วว่าสิ่งนี้ก็คือเย็น
เนี่ย
เนาะดีเนาะ
ถูกต้องแล้วก็ถ้าเราเบื่อเราก็เล่นกระโดดข้ามรั้วได้
ไม่ได
นะคะกระโดด้ข้ามสิ่งกีดขวาง
ฉัน ไม่ได้ อ่ะงั้นถามรวมๆว่าหลังจากตอนที่บวชมาแล้วอะคิดว่าได้อะไรจากจากการบวชตอนนั้นปะ
ไม่ค่อยได้ แต่แค่เจอโหมดอื่นที่มันเอามาใช้ได้เช่นโหมดมีสติโหมดไม่ตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณเนี่ยอ่ะเมื่อก่อนยุงยุงมาเนี่ยเราก็อย่างนี้เลยอ่ะมันก็จะเริ่มจากการแบบเอ้ยสมมติมันมาอย่างเงี้ยแล้วก่อนอย่างเงี้ยมันยั้งมือได้มันอย่างนี้ได้
อ่
อ่า
เป็นโหมดที่เราว่าถือว่าดี
ค่ะ
อะละค่ะอ่ะวันนี้ขอบคุณป๋อมแป๋มมากๆเล
ขอบคุณคุณจ๋าวันพี่เปิ้ลค่ะขอบคุณ
ยแต่เดี๋ยวก็มาหากันเรื่อยๆแหละเนอะ
ขอบคุณ toyota ด้วยวันนี้
ขอบคุณ Toyota Alive ในวันนี้ที่ให้เราได้มานั่งแคมปิ้งกันอย่างเย็นๆงั้นเดี๋ยวคราวหน้าเราจะไป
ถูกต้อง
road trip กับใครแนะนำแขกหน่อยดิ
ปิงปองไงอยากเจอปิงปองไม่ใช่เหรอ
เอออยากเจอปิงปองช่วงที่ผ่านมามันเครียดมากจนรู้สึกมีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัวว่าถ้าได้เจอปิงปองสักวันหนึ่งก็จะดีได้อะ
ได้ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะ เป็นเพื่อนกันมานานมากแต่ไม่เคยถามเขาเลยว่าเขาชอบกินอะไรคำตอบแรกคือบอกว่าชอบกิน
ฮะ หนังไก่ต้ม
คนอะไรชอบกินหนังไก่ต้มอ่ะ
ฮะ
ทำไมเนี่ยอย่างเงี้ย
ต้มแบบเละๆเหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยต้มอย่างเงี้ย
อ๋อแบบว่า อืม
ชอบกินของมันๆหมายถึงแบบเวลาไปกินหมูกระทะก็จะกินมันที่เขาเอามาแบบทากระทะเหรอ
ชอบกินของมันของเลี่ยน มันหมู ถูกต้องใช่ค่ะ
ฮะ
อ่ะ
แล้วที่บ้านเมื่อก่อนเขาจะเจียว
น้ำมันหมู
น้ำมันหมูกินเองเนี่ยเขาก็เอาข้าวเนี่ยยีกับปลาเค็ม
เดี๋ยวเราจะทำให้ดู
แล้วก็ตักน้ำมันหมูราดแล้วก็เอาน้ำป๋อมไปกินไป
แล้วเป็นไง
อร่อย